และตอนนี้นะคะเจฟฟี่ก็อยู่ที่เหมืองทองประเทศกาน่าแอฟริกา ไม่ใช่ภูเขาเอเวอเรสต์แต่อย่างใด และตอนนี้เรามาทำงานกันอย่างเข้มข้น ชอบโดนคอมเมนต์ว่าดีนัก ลงมือไปทำเองเลย วันนี้ก็ลงมากับลูกน้อง ให้มันรู้ว่าเขาทำกันยังไง ให้มันรู้ว่าจุดบกพร่องอยู่ตรงไหน ความปลอดภัยโอเคไหม ไป ไปดูกันว่าเจฟฟี่มาทำอะไรที่นี่ ว้าว โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างตระการตามโหฬารมาฮือมาเหมืองทอง ตอนนี้นะคุณผู้ชมเจฟฟี่จะพาคุณผู้ชมมาทำ Mission Impossible ที่เหมืองทองแห่งนี้บอกเลยว่าบริการแม่พร้อมแล้ว สิ่งที่จะเกิดขึ้นเลยวันนี้นะคะ มานี่เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง เนี่ยเป็น Mission Impossible ตอนนี้เราอยู่สูงกว่าน้ำทะเลประมาณ สองร้อยแปดสิบ เมตร เวอร์เด็กๆอย่าฟัง ความหมายก็คือตรงนั้นนะคุณผู้ชมเห็นได้เลยว่ามันต่ำมาก ตอนนี้เราอยู่สูงมาก คือมันลาดลงไปแบบนั้น so สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือเนี่ย mission ที่เราจะทำคือทำความสะอาดตรงนี้ แต่เนื่องจากว่าจริงๆเนี่ยทีมแม่ก็ลงไปทำเองได้ แต่ลูกน้องก็จะไม่มีกำลังใจไหมอ่ะมันก็จะไม่มีกำลังใจในการแบบทำงานไหมทำไมมาดามนั่งอยู่แต่ในออฟฟิศชี้นิ้วชี้นิ้วชี้นิ้วมาทำเองไหมล่ะ นี่ไงมาทำเองแล้ว ตอนนี้เนี่ยคือมันมีอุปสรรคขวางกัน ไม่ให้น้ำไหล ดังนั้นเนี่ยเราก็จะไม่ได้ทองเวอร์เวอร์ไม่เกี่ยวอะไรเลยทำความสะอาดซื่อๆนั่นแหละเออแต่ว่าเอาใหม่เราจะต้องพูดให้มันดูยิ่งใหญ่ คุณผู้ชมต้องเล่นไปกับเจฟฟี่ ระหว่างรอแฟนซิสรอใครก็ไม่รู้รอ What are we waiting for? Can we do it now?
This is coming.
Are you sure this is strong? Are you sure? You need again.
No, one is okay, madam.
Hey! No! The light, not yet. Where is the welder? You say you ready. Where is it? มันกล้าตายจริงๆ ไอ้ทีมนี้เนี่ย ไอ้ทีม Special Forces ของแม่เนี่ย นี่ยืนบ่นมาห้านาทียังไม่ได้เริ่มถ่ายยังไม่ได้เริ่มทำเลย กูจะบ้าตาย How to wear it? Let's go. เป็นภาระล้วนๆอันนี้ไม่มีอะไรเลย ปล่อยให้เขาทำงานเองป่านนี้เสร็จไปแล้ว <laughs> ตั้งแต่สองชั่วโมง No, this is bad. No. อ้ายยา yes. You're not sure? Wrong side. <laughs> ท้องฟ้าเปลี่ยนสีไปแล้วทีมตัดต่อได้รีความเร็วให้คุณผู้ชมดู ก็ยังไม่เสร็จ แต่งตัวยังไม่เสร็จ Gideon go first. Gideon go from there and then you. I am in the middle. <laughs> Gideon ไปแล้วไม่ต้องพูดมากเลยไม่ต้องสั่งด้วย นี่คือความแบบความเท่ของนางนะ ไม่สนสี่สนสนเจ็ดสนหกเลย ฝนตกหนักเลยตอนนี้เปียกหมดเลย โอเค today let's go. <laughs> That's it. Gideon will go first and then I follow Gideon and you follow me. Francis, are you gonna be up here, right? So if I fall, you have to jump and catch me. <laughs> อยากมาสักครั้งหนึ่งเป็น Mission Impossible ครั้งหนึ่งในชีวิตนะ เวอร์มากเลย เราต้องแข็งแกร่งอย่าอ่อนแอให้ลูกน้องเห็น เราต้องแข็งแกร่งอย่าอ่อนแอให้ลูกน้องเห็น ทำไมมันเดินเหมือนปกติมากเลยวะหายแล้วมันไม่รอด้วย Wait, you not gonna wait for me? <laughs> เชื่อไหมว่าแม่ยังแต่งตัวไม่เสร็จเลย กีเดียนทำเสร็จหมดแล้ว เราเดินลงไปถ่ายรูปเจ๋งๆ แค่นั้นแหละเอาจริงๆแล้ว โอ้ยภูมิใจในตัวลูกชายส่วนไอ้นี่ก็เลิกกับเมีย อารมณ์ไม่จอย You go first or I go first? Mission Impossible. Okay, I should not look down. Okay, hey. Okay, not so hard. Let's go, we can do it. ภาระล้วนไม่มีอะไรมาปน เก่งมากเลยอ่ะ โอ้โห เรายืนแค่นี้แหละพอ แค่นี้แหละที่เถ้าแก่ต้องการ ส่วนอีนี่ก็ไม่รู้ต้องการอะไรกับชีวิตบ่นตัวเองทั้งนั้นแหละ ไม่ต้องคอมเมนต์ด่า ไม่ต้องคอมเมนต์บ่น ด่าตัวเองมาเยอะแล้ว โอเคนะ รู้เรื่อง สิ่งที่ตอนนี้เลยที่เกิดขึ้นเนี่ยพี่ก็จะเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะ ก็คือเหลืออีกแค่หน่อยนึง ตอนนั้นก็คือทำงาน เคลียร์ตรงนี้ไปอะไรไป ก็เสร็จ ถือว่าแบบเก่งมากๆ ไม่รู้จะพูดชมคำว่าอะไร ทีมแม่แม่ภูมิใจมากในตัวทุกคนที่อยู่ตรงนี้เลย Wait, are you in a hurry? Are you in a hurry? ตึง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 ไม่ต้องใช้เพลงร้องเองร้องเพี้ยนเพี้ยนจะได้ไม่ติดลิขสิทธิ์ตึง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 ตีดีดีตีดีดี ติงโอ้ coming Oh my god อ่าอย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 ่าโอเครอดละ เติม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 ไป ตืดตืดตืดลูกสาวมารอละ คุกกี้ คุกกี้ ตืดตืดตืดคุกกี้ help me คุกกี้ a good girl let's go let's go bonus everybody five million <laughs> จบกันไปแล้วคุณผู้ชม ภารกิจทุกวันนี้สำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดี สวยงามอลังการกดไลค์กดแชร์ให้แม่เป็นกำลังใจกว่าจะพามาถึงจุดนี้ได้ ในคลิปนี้คุณผู้ชมอาจจะดูแค่ เจ็ดแปด นาที สิบ นาที ชีวิตจริงตรงนี้ชั่วโมงครึ่งเพื่อคุณผู้ชม เพื่อทุกคนเพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เพื่ออะไรชีวิตนี้กูงงไป bye bye
มาดามเหมืองทอง